ใส่น้ำพริกแกงลงไป น้ำเดือดตะล่านตะล่าน ใส่ผักละลงไป ใส่พระเอกของเฮาลงไปทีหลังแบบนี้อย่างเหมาะครับ ไข่มดแดงนี่นา สวัสดีครับป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ผมจะปาปี้ปาน้องมาจัดแกงผักละใส่เห็ดหูหนูใส่ไข่มดแดง หลังจากนั้นจะเอาไข่มดแดงมาแจ่ละลายน้ำแข็งกั๋นก่อน มดแดงนี่นะ ไข่มดแดงปี๋นี้นะครับ พอดีว่าผมล็อกแข็งไว้ หลังจากนั้นก็เอาผักละมาล้างทำความสะอาดกั๋นก่อนเลยนะครับ นี่ก็จัดมา 40 บาทนะครับ ผักละนี่นะ มัดละ 10 บาทเนาะ หลังจากนั้นผมจะตอกมามัดผักละแบบนี้กั๋นก่อนเลยนะครับ ชลบุรีนี่นะ เวลาเขาจะขายผักละนี่นะ เขาจะใจ๊ยางมัดเอานะครับ ก่อนนี่นะ ผมแก๋งตึงยางแบบนั้น บอกเลยว่าป้อแม่ปี้น้องนี่ โอ้ คอมเมนต์ด่าผมขนาดเลยเนาะ <laughs> หลังจากเอาตอกมามัดผักละเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็ตัดหื้อผักละหื้อมันสั้นๆ อย่างน้อยนึ่งนะครับ สูตรแก๋งผักละสูตรเมืองแป้นี่นะ เขาจะมัดแบบนี้นะครับ ทำไมต้องมัดแบบนี้ มันก็เวลากิ๋นนี่มันจะได้กิ๋นง่าย แกะตอกออกเรียบร้อย เอาใส่ปากกาบหูดออกเลยนะครับ บอกเลยว่าอย่างเหมาะ ตอนนี้แม่ผมส่งตอกมาหื้อนักขนาดเลยนะครับ ผักละแต่ละครั้งนี่นะ ผมต้องใจ๊ตอกมามัดแบบนี้นะครับเนาะ จากล้างผักละเสร็จเรียบร้อย มาล้างเห็ดหูหนูต่อเลย บางบ้านก็ฮ้องเห็ดหูหนู บางบ้านก็ฮ้องเห็ดหูแมว บ้านผมฮ้องเห็ดหูลั่วนะครับ จะฮ้องได้สามจื้อเลยนะครับเนาะ แต่บ้านอื่นนี่ฮ้องเห็ดอะหยังก็คอมเมนต์บอกผมเจียมนะครับ จากนั้นก็ล้างทำความสะอาดหื้อมันดีๆ หลังจากล้างทำความสะอาดเห็ดเสร็จเรียบร้อย มาตัดตี๋นมันออกตวยนะครับ ของมันนี่นะ มันจะมีเศษอย่างบ่ฮู้ดำๆ แบบนี้ตวย มันน่าจะเป๋นเศษแจ้เห็ดนะครับ ต้องตัดออกตวยนะครับ อันเวลาเฮาไปกิ๋นนี่นะ มันจะบ่ลำนะครับเนาะ ถ้าเห็ดมันใหญ่นี่นะก็ซอยหื้อมันน้อยๆ อย่างน้อยนึ่งนะครับเนาะ มันจะได้เข้าพริกเข้าเกลือเข้าเครื่องของเฮานะครับ หลังจากซอยเห็ดเสร็จเรียบร้อย ละลายไข่มดแดงกั๋นก่อนเลยนะครับ มดแดงนี่นะบอกเลยว่าเหลืออีกสักสองถุงนะครับ ผมจะจัดเมนูอะหยังบ่ฮู้เหมือนกั๋น หลังจากล้างไข่มดแดงเสร็จเรียบร้อย มาตำน้ำพริกแกงกั๋นก่อนว่ามีหยังมันใจ๋ มีหอมขาวหอมแดง จะไคร้ แล้วก็พริกสดนะครับ บ่ได้เลยนะครับ คือป๋าห้าเนาะ จากนั้นน้ำเดือดเรียบร้อย ตักพริกแกงลงไป จากใส่น้ำพริกแกงลงไปเรียบร้อย ขาดบ่ได้ก็คือน้ำล้างครกนะครับเนาะ หลังจากนั้นน้ำแกงก็เริ่มเดือดตะล่านตะล่านเรียบร้อย มาปรุงกั๋นก่อนเลยครับว่ามีหยังมันใจ๋ มีเกลือ ชูรส รสดี สามสหายของเฮาเหมือนเดิมจะขาดบ่ได้เลยนะครับ จากใส่เครื่องปรุงลงไปเรียบร้อยก็ตักปกตักฟองขว้างลงไปอย่างน้อยนึ่ง หลังจากน้ำเดือดลงไปสักกำนะครับเนาะ ใส่เห็ดลงไปเลย จากใส่เห็ดลงไปสักกำนึ่งนะครับเนาะ ใส่ผักละลงไปต่อเลยนะครับ ผักละใผชอบเหลืองๆ นี่นะก็แก๋งเมินๆ เลยนะครับ มากนี่นะผมบ่ค่อยแก๋งเหลืองเต้าใดนะครับ แก๋งหื้อหมอกฮ้ายหมอกดีก็ปอ ผักละนี่ปกติของเฮาก็กิ๋นดิบได้มันก็ครับเนาะ จื้อว่าแก๋งผักละนี่นะ เวลากิ๋นแล้วนะจะไปอู้กับใผเตื้อนะครับ ต้องแปรงฟันกั๋นก่อนนะครับเนาะ มันเหม็นติดปากนะครับ ของมันก็คล้ายๆ สะตอนะครับ แต่สะตอเนี่ยกลิ่นแฮงกว่านะครับ จากนั้นจะใส่พระเอกของเฮาลงไปนะครับ เป๋นไข่มดแดง มดแดงปี๋นี้นะครับเนาะ ผมลอกแข็งไว้นะครับ จากใส่ไข่มดแดงลงไปเรียบร้อยก็ก้นซ้ายก้นขวาอย่างน้อยนึ่ง สันก็ประมาณนี้นะครับ แก๋งผักละใส่ไข่มดแดงใส่เห็ดหูหนูนี่นะ เป๋นเมนูบ้านๆ เป๋นเมนูตางเหนือนะครับ บอกเลยว่าอย่างเหมาะอย่างลำเลยนะครับ สาวแหม่มนี่นะกิ๋นติดใจ๋เลย ส่วนมากบ้านสาวแหม่มนี่นะจะบ่ค่อยกิ๋นแก๋งผักละแบบนี้นะครับ ผมปาเขาเปิดโลกทัศน์ใหม่นะว่ากิ๋นแก๋งผักละแบบนี้ ตอนตี้ป้อเฒ่าผมมาอยู่ตวยนะ ป้อเฒ่าผมก็บ่กิ๋นมันครับ แก๋งผักละแบบนี้ ตั๋วผมนี่นะบอกเลยว่าอย่างมักเลยนะครับ บ่ว่าดิบว่าสุกนี่นะ ผักละนี่นะ กิ๋นกับไปกิ๋นส้มตำหรือตำส้มแหมกำนะ อย่างลำเลยนะครับ ผักละ ผักละนี่ก็เยียะได้หลายเมนูนะครับเนาะ ไปทอดใส่ไข่จะเอาไปเยียะหยังได้หมดนะครับ ผมเกิดใหญ่มานี่ผมยังบ่ได้กิ๋นเมนูนี้เตื้อเลยนะครับ ยำผักละเป๋นอะหยังตี้เปิดใหม่สำหรับตั๋วผมเลยนะครับ ผมบ่เกยกิ๋นสักเตื้อนะครับเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสสักวันนี่นะ ผมจะลองจัดดูนะครับ รสชาติมันจะเป๋นจะใดนะ ก็รอรับชมตวยนะครับเนาะ ยำผักละนี่นะ ผมบ่เกยกิ๋นสักเตื้อนะครับเนาะ เกิดใหญ่มานี่ แต่ขึ้นจื้อว่าผักละนี่นะ ผมมักหมดนะครับ บ่ว่าเมนูไหนก็จ้าง แต่เมนูยำผักละนี่นะ มันต้องโดนต้องลองนะครับเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยผมจัดแน่นะครับ เมนูแก๋งผักละใส่ไข่มดแดงวันนี้สาวแหม่มถูกใจ๋ขนาดเลยนะครับ ถูกใจ๋ไข่มดแดงเนาะ ว่าผักละนี่นะ สาวแหม่มกิ๋นได้ก่อ ก็กิ๋นได้ กิ๋นเป๋นกิ๋นจ้างอยู่นะครับ จ้างบ่กิ๋นจ้างก็ดูนะครับเนาะ กาบตึ้งกาบหูดกาบหูดแบบนี้มันกิ๋นได้จะใดเนาะ เมนูบ้านๆ เมนูมีเมียงแบบนี้ลองไปเยียะไปแป๋งไว้เด้อครับ บ่มีไข่มดแดงนี่นะ แก๋งใส่กระดูกหมูก็ลำเหมือนกั๋น ว่าจะเยียะเมนูไหนก็จ้างนะครับเนาะ ลำไปหมดนะครับ ผักละนี่นะ ทอดใส่ไข่แหมกำนี่นะ ผมยังมักเลยครับ ทอดใส่ไข่นี่ วันนี้ก็ปอหอมปากหอมคอนะครับเนาะ วันนี้ผมก็ขอลาปี้ลาน้องไปเพียงเต้าอี้นะครับ ก็ขอขอบคุณป้อแม่ปี้น้องตี้เข้ามากดไลก์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับเนาะ วันนี้ผมขอปี้ลาน้องไปเพียงเต้าอี้นะครับ สวัสดีครับ